ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับหินคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับแบบฟรีๆเลยนะครับสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะพี่ย้ำแค่นี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมที่พี่จะมารายงานวันนี้นะครับเนาะสำหรับคนไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับน้องๆก็คือไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับหินคริสตัลนะครับที่สามารถแลกชุด rare ได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนก็คงแบบว่าอยากได้ชุด rare นะครับเนาะตอนนี้ก็สามารถหาได้นะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในโหมดอะไรก็ตามนะครับเนาะที่แบบว่าจบเกมมาแล้วนะครับน้องๆก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะก็เป็นเศษหินคริสตัลนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับเนาะที่แบบว่ากิจกรรมที่พี่จะมารายงานนะครับน้องๆก็คือไม่ต้องไปลงเล่นนะครับน้องๆหรือว่าไม่ต้องไปทำภารกิจให้ยุ่งยากนะครับเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บชิ้นส่วนคริสตัลนะครับน้องๆเพราะว่ามันสามารถรับได้เป็นก้อนๆเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับน้องๆพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองได้เลยนะครับเนาะลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทแล้วก็ตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับน้องๆแต่ถ้าไม่อยากได้ตัวละครเอล็อกนะครับเนาะสามารถเปลี่ยนให้ได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนอยากได้เพชรจากพี่นั่นเองนะครับมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่พี่จะมารายงานวันนี้นะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะเข้าเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นเซิร์ฟอินโดนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมเซิร์ฟนอกนี่นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็แบบว่าอันแรกนะครับเนาะให้น้องๆนะครับล็อกอินเข้ามานะครับเนาะเล่นให้ครบสิบนาทีเท่านั้นนะครับก็รับไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบแล้วนะครับน้องๆก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากอัพตัวละครนะครับเนาะแต่ไม่มีชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นให้ครบยี่สิบสองนาทีนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็เป็นชิ้นส่วนที่ว่านั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของดีเจตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็คือรับไปเลยนะครับน้องๆ สี่พัน ชิ้นนั่นเองนะครับเนาะสามารถอัพได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นให้ครบสามสิบสามนาทีนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะตาฉลองครบรอบสี่ปีแล้วก็ยังมีทางด้านของบัตร อี โว นะครับสิบใบด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะสี่สิบสี่นาทีเท่านั้นนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะเศษหินคิดไม่ใช่เศษหินนะครับน้องๆก็คือหินคริสตัลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือหนึ่งก้อนเลยนะครับเนาะทุกวันนี้ก็สามารถหาได้อย่างที่พี่บอกนะครับน้องๆก็คือ ลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะเมื่อจบเกมนะครับน้องๆเราก็ได้รับเศษหินคริสตัลเหมือนกันนะครับเนาะแต่เป็นเศษหินคริสตัลนะครับน้องๆก็คือไม่ใช่หินคริสตัลนะครับเนาะแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆสามารถรับได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถรับได้จริงๆนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้กำลังจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องได้มาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือไม่ต้องยุ่งยากไปเก็บเศษหินแล้วก็ไปแลกนะครับน้องๆเราจะได้เป็นก้อนมาแบบนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเรารับมาแล้วนะครับน้องๆก็คือเราสามารถมาแลกชุดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดจ็อกเกอร์นะครับน้องๆแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดนะครับก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเนาะก็แบบว่าชุดที่เคยให้เราแลกเมื่อก่อนนะครับก็ยังมีนะครับน้องๆเออชุดที่เคยหายสาบสูญไปก็ยังมีนะครับเนาะสำหรับชุดที่แบบว่าเอามาให้แลกฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับได้หายไปแล้วนะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับน้องๆก็คือมีครบทุกตัวจริงๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าชุดที่เคยเอาออกไปนะครับเนาะหรือว่าชุดที่มีในปัจจุบันนะครับเนาะก็มีทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเสริมแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะแลกให้ดูหนึ่งชุดแล้วกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามันแลกได้จริงหรือเปล่าพี่ลองแลกให้ดูหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับน้องๆก็คือมันสามารถแลกได้จริงๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสุดมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่เล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือมีครบจริงๆนะครับเนาะก็คือพี่ย้ำแล้วนะครับเนาะว่ามีครบจริงๆสำหรับเรื่องชุดที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็คือชุดดึกดำบรรพ์หรือว่าชุดเมื่อก่อนนะครับมีทั้งหมดจริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแลกหนึ่งชุดละกันนะครับน้องๆก็คือพี่จะแลกเป็นทางด้านของชุดตัวนี้ละกันนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของชุดผู้ชายนี่ละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเอาเป็นชุดตัวนี้ละกันแลกไปหนึ่งเลยนะครับน้องๆก็คือแลกไปหนึ่งชุดเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเราก็จะได้ครบเซตมาแบบนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่สวมใส่ไปเลยละกันนะครับน้องๆสำหรับการแลกกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมนะครับเนาะก็ยังมีทางด้านของการแจก skin ปืนฟรีๆด้วยนะครับสำหรับการแจก skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือให้เรานะครับเนาะเติมครบหรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าได้ฟรีๆนะครับเนาะฟรีๆแบบสายเติมนะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็มีทางด้านของอาหารแมวด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆ พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็เตรียมเงินไว้ได้เลยนะครับน้องๆก็ประมาณ ยี่สิบ บาทหรือว่า ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือถูกมากๆเลยนะครับเนาะแลกกับ skin ปืนหนึ่ง skin เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็คือยังมีทางด้านของ lucky ตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาให้เราเล่นนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนิดนึงแล้วกันนะครับน้องๆพี่ขออธิบายสำหรับสายเติมแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ในนี้นะครับก็มีเพชรประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ เอ เค ตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟเรานะครับเนาะเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นะครับน้องๆแต่ตอนนี้นะครับเนาะจะเข้ามาแบบตู้สุ่มแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็มีลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆมีก็มีแบบว่าสี่ skin นะครับเนาะให้เราเลือกนะครับไม่ใช่สี่ skin นะครับน้องๆก็คือห้า skin นะครับให้เราเลือกนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือครั้งนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในรูปแบบการสุ่มนั่นเองนะครับน้องๆก็สุ่มแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสุ่มได้โทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆเราก็นำไปแลก skin ปืนได้เลยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระสอบปืนนั่นเองนะครับน้องๆที่เราจะได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วนำไปแลก skin ปืนได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูสักทีสองทีละกันนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือสิบครั้งนะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มสิบครั้งให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆว่าสิบครั้งนะครับพี่จะได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับกระสอบปืนนั่นเองนะครับน้องๆมาสิบครั้งแรกได้เลยหรือเปล่านะครับน้องๆได้จริง ๆ เลยหรือเปล่านะครับโอ้โหออกเลยนะครับน้องๆก็คือสิบครั้งแรกก็ออกเลยนะครับน้องก็ได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ได้บัตร อีโว มาด้วยนะครับน้องๆมาสิบครั้งครั้งที่สองนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับสิบครั้งครั้งที่สองนะครับโอ้โหสีม่วงออกเยอะมากนะครับน้องๆไม่แน่นะครับเนาะบางทีพี่ได้สองอันเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหได้อีกแล้วนะครับน้องๆก็คือได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับพี่สามารถไปแลก skin ปืนได้เลยนะครับเนาะถ้าพี่อยากแลกนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ ลองดูเก้าเพชรบ้างนะครับน้องๆเก้าเพชรจะออกหรือเปล่านะครับเนาะลองทีเดียวดูบ้างนะครับน้องๆโอ้โหเก้าเพชรไม่ออกแน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับเก้าเพชรนะครับน้องไม่ออกแน่นอนนะครับน้องๆก็คือน่าจะเป็นสิบเพชรนะครับเนาะไม่ใช่สิบเพชรนะครับน้องๆน่าจะเป็นสิบครั้งนะครับเนาะน่าจะออกนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใจจริงๆนะครับพี่ก็อยากได้เพชรเหมือนกันนะครับน้องๆมาสิบครั้งครั้งสุดท้ายนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้เพชรพี่เหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะออกเลยหรือเปล่านะครับน้องๆสำหรับครั้งสุดท้ายของพี่นั่นเองนะครับเนาะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับขออีกสองอันนะครับน้องๆโอ้โหได้แค่อันเดียวนะครับน้องๆก็คือสรุปง่ายๆแล้วนะครับเนาะก็คือสิบครั้งนะครับเราจะได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปแลก
Chegou a hora,
skin ปืนแล้วกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆก็คือกิจกรรมวันนี้นะครับเนาะก็มีทั้งกิจกรรมสายเติมแล้วก็กิจกรรมสายฟรีก็มีนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็กิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า
solta o som.
อยากได้ skin ปืนนะครับน้องๆก็สามารถรอได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้กำลังจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละทีนึงแล้วกันนะครับเนาะปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับถ้าดูคลิปพี่แล้วชอบใจนะครับน้องๆก็คือสามารถลงไปกดกันได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรนะครับก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้เลยละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย